สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้ว จะพามาเก็บมะเขือเทศเด้อมื้อนี้ สิรื้อถอนมะเขือเทศออกพี่น้อง เราจะปลูกใหม่เนาะค่ะ นี่หน่วย นี่ หน่วยนี่ หลายกระถางค่ะ จะรื้อถอนออกเนาะ อันนี้แดด ประมาณ 2 โมงกว่า พี่น้องเบิ่งหน่วยมะเขือเทศลูกนี่ นี่ สิได้เอาออกค่ะ เก็บออกทั้งหมดเลยแหละ เราจะได้ทำการปลูกใหม่เนาะ นี่ค่ะ นี่ อุ้มนี่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้หลายส่ำใด อันนี้เก็บ มะเขือเทศมันก็มีหลายแนวหลายพันธุ์เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีหลายพันธุ์เพราะอะไร เฮากินแล้วเฮาก็บ่ได้ว่าสิปลูกหลายขนาดนี้เนาะค่ะ แต่เบี้ยมันหลาย ต้นกล้ามันเยอะเนาะ เดี๋ยวหนูค่อยจะหาขุดถังมาใส่ ต้นกล้าเยอะเนี่ย เก็บแล้วก็จะได้รื้อถอนออก จะได้ทำการปลูกใหม่เนาะค่ะเนี่ย แต่ละต้นมันก็หลายพี่น้อง ปลูกตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ นี่ค่ะ หลายสิเอาไปแจกพี่แจกน้องกินแล้วบัดนี้ ทางอื่นเพิ่นก็ปลูกคือกันเนาะ มะเขือเทศน่ะมันออกพร้อมกันมันก็เลยหลายค่ะ นี่ ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตำกินซุมื้อก็แซ่บอยู่เด้ ใส่ปลาแดกนัวๆ ปลาร้านัวๆ เนาะ จะได้เอาออกค่ะ จะได้ทำการรื้อถอนเนาะ อันนี้เอามาเก็บให้เบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง หน่วยโลนก็มี ค่ะ หน่วยแดงๆ จังซี่ก็มีแหมพี่น้อง ลูก เก็บออกแล้วก็พักดินไว้ 4-5 แดด แล้วก็ปรุงดินใหม่เนาะ ปลูกได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เดี๋ยวมีเวลาหนูจิปลูกบักถั่วพูแล้วค่ะ ถั่วพูนี่ต้นกล้าเยอะแล้วเนาะ อันนี้เก็บออก พี่น้องนี่เด้อ นี่ เราจะพาไปเก็บอีกต้นหนึ่งอีกค่ะ อันนี้เอามาเก็บให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ มันหลายแนวหลายพันธุ์พี่น้อง กินมันก็ตื้อตำบักหุ่งมันก็บ่ได้ตำคือจั่งเก่าเนาะค่ะ ก็พันธุ์ใหม่หยังใหม่เรื่อยไปเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้พาไปเก็บอีกต้นอื่น ต้นนี้ก็สิได้รื้อถอนออกเลยพี่น้องนี่ เก็บออกให้หมดนี่แหละ จะได้เอาออกเลย เบี้ยน้อยต้นกล้าเล็กเยอะเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งอุ้มนี่เด้อ มาดูต้นนี้เนาะ โอ้ หมุนป่าหมุนดงพี่น้องเอ้ย สวนก็บ่ได้ไปถ่ายเอาอยู่ไสดอก ถ่ายอันเจ้าของเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดมีที่มีหยังก็ปลูกเลยค่ะพี่น้อง อย่างน้อยมันก็ได้กินแล้ว หนูบ่ได้ซื้อเขาจักเทื่อดอกเดะนี่ หนูไม่ได้ซื้อเขาเลยอย่างน้อย อย่างน้อยหนูก็ลดเนาะ ลดการซื้อออกไป หาเงินก็หายาก ยังจะต้องมาซื้อของซุอย่างอีกพี่น้อง ยังจะมาซื้อหมดทุกอย่างอีก เขาก็บ่มีเงินดาวเงินเดือนคือเขา หนูก็ต้องขายของเนาะ อันนี้หนูเว้าชีวิตหนูให้ฟังพี่น้อง ขายของ เวลาว่างก็ถึงจะได้ทำสวน ที่ไฮ่ที่นาเฮาก็มีพอได้เฮ็ด เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนดอก แต่ว่าเราก็ต้องลงมือทำ ปีนี้มันได้ส่ำนี้ ปีหน้าก็สิได้หลายกว่านี้ไงพี่น้อง หนูต้องขุดบ่อ เดี๋ยวปีหน้าสิขุดบ่อ ขุดบ่อเนาะค่ะ อันนี้อีกพุ่มหนึ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะ เนี่ยมันหมูบลงแล้วค่ะเนี่ย อันนี้หนูเอามาถ่ายให้ดูเนาะ เก็บมะเขือเทศ ปลูกหน่อยปลูกหลายก็ได้กินเจ้าของคือเก่าแล้วค่ะ บ่ต้องเอาเงินไปซื้อเขา ถ้าเราเอาเงินไปซื้อเขานี่ อย่างละ 10 บาทต่อไปก็คงจะไม่มีเนาะ แถวบ้านหนูมันก็ยังมีอยู่ดอกค่ะ เพราะมันเป็นบ้านนอกเนาะค่ะ แต่ถ้าใครใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองเทศบาลอะไรเงี้ย ในตัวอำเภอ ในตัวจังหวัดเนี่ยมันก็ยากอยู่ค่ะพี่น้อง ต้องซื้อทุกอย่าง ปลูกผักก็บ่ได้ เฮาก็ทำงานประจำจังซี้นะคะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราเกษียณอายุงานออกมาเนาะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องได้กลับมาอยู่บ้านเนาะค่ะ หรือซื้อบ้านแล้วอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังซี้เนาะ เฮามีพื้นที่เฮาก็ปลูกได้ค่ะ แต่ส่วนมากก็เกษียณอายุงานก็ออกมาอยู่บ้านเนาะค่ะ นี่สิพามาเบิ่งทางพี้อีกพี่น้อง นี่ อันนี้กำลังหุ่นใหม่เด้อจ้ะนี่ กำลังรุ่นใหม่ เขียวๆนี่ค่ะ เขียวๆกำลังรุ่นใหม่เนาะ นี่ เป็นรุ่น พี่น้องเบิ่งถั่วพู ต้นเก่าต้นเดิมนั่นแหละ กำลังพุ่นขึ้นยอดไปฮอดพุ่นค่ะ ต้นเก่าต้นเดิม นี่ค่ะ หน่วยเริ่มจียาว เริ่มจะยาวแล้ว พันธุ์ผสม เหมือนจะเป็นพันธุ์ผสมเหมือนจะกลายพันธุ์ เบิ่งเครือนี่พี่น้อง อันนี้คืออีกรุ่นใหม่เนาะกำลังขึ้นยอดนี่ ปลูกสามต้นเราก็ได้กิน เนาะ อันนี้หนูมาเบิ่งมะเขืออุ้มนี่พี่น้อง มะเขือเทศอันนี้ นี่ค่ะ โอ้โอ้ตกไปใส่ละ เขาอยู่บ้านเจ้าของเขาก็มาซื้อซุอย่างมันก็บ่ไหวดอกพี่น้อง ถ้าเราไม่มีเงินดาวเงินเดือนเยอะจริงๆเนาะ แต่สำหรับหนูไม่มีเงินเดือนไง มีแต่พื้นที่นา ทำนาทำสวน อันที่หนูเว้าหนูก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พ่อๆแม่ๆหลายๆคนด้วยค่ะ ที่กลับมาอยู่บ้านเนาะ กลับมาอยู่บ้านรับผิดชอบครอบครัว มีเวลาว่างเราก็ทำได้ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง เงินเขาก็ค่อยหาอีกทางหนึ่ง อันใดเขามีกินเขาก็ ปลูกไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บออกแล้วมันก็เป็นหุ่นเป็นหุ่นไปดอกพี่น้อง หนูก็มีเวลาแค่เป็นแม่ค้าขายของเนาะ หนูก็ต้องแบ่งเวลา อันนี้คือ ลูกแดงแล้ว อันนี้ห้อยแมงเจาะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำการ เพาะกล้าเบี้ยเนาะ เอาไว้ทบีบใส่ อันนี้ถั่วพูด้วยพี่น้องนี่ที่หนูเพาะกล้าไว้เป็นแบบนี้เลย อันนี้น่าจะเป็น ปักบวบหรือมั้งค่ะ ปักบวบเพื่อผักไส้กับบูฮูด้วยพี่น้องเพราะว่าเอาวางรวมๆกันไว้เนาะ อันนั้นถั่วพู อันนี้น่าจะเป็นมะระขี้นก ผักไส้บานเฮาเนาะค่ะ มะระขี้นก นี่ค่ะเก็บนี่ก็ได้ เก็บนี่ก็ได้หลายเอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องคนกินอีกก่อน มันหลายอยู่บ้านใส่ตู้เย็นไว้ก็หลายแล้วค่ะนี่ ใส่ตู้เย็นไว้ก็เยอะแล้ว จะได้ทำการรื้อถอนออก ทำการปลูกใหม่เนาะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ขึ้นมาเป็นปุ่มเป็นยวงเป็นไงแบบนี้แหละ น้อยเล็กน้อยๆก็จะได้เอาออกเบิดแล้วค่ะเนี่ย ไปเพิ่นตำสุ่มเวลาหลายก็หลายหลายบะเขือเทศเนาะค่ะ เวลาเยอะก็เยอะมาก นี่ นี่นะคะพี่น้อง ก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หลานเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ผู้ใดมีคอมเมนต์ดีๆก็เข้ามาคอมเมนต์มาเว้ามาคุยมาพูดมาคุยกัน อันนี้สวนเนาะค่ะ แหละแล้วตรงเนี้ยจะปลูกถั่วพูเนาะ อันเนี้ยกระถางนี้จะปลูกถั่วพูเห็นบ่พี่น้อง ดินที่หนูทำการหมักไว้นี่เห็นไหม หนูก็ผสมไว้ก่อนเด้อค่ะฝุ่น ฝุ่นดินแล้วก็แกบ นี่ค่ะ แตกตัวดีกับปิ้นเขาจักสองสามแดดพี่น้องนี่ แบบว่าเอาทั้งไตขึ้นมาตากแดดให้มันขาเชื้อรา ก็พร้อมที่จะปลูกได้แล้วนี่ พี่น้องสังเกตจากเบื้องดินเลยค่ะนี่ ดินมีความชุ่มเนาะ นี่ จับกันเป็นก้อนนี่ค่ะ หดน้ำแต่เมื่อวานนี่เด้เนี่ยพี่น้อง นี่เป็นก้อน ก็เฮาผสมไว้เลยค่ะพี่น้อง ดินสองส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แกบหนึ่งส่วน เอามาซงๆ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็รดน้ำไว้พี่น้อง รดน้ำ แล้วก็พักดินไว้สักสามสี่แดดเนาะ กลับหน้าดินบ่อยๆ ค่ะพี่น้อง กลับหน้าดินวันละครั้งเนาะ มันฆ่าเชื้อราเนาะ สำหรับการปลูกถั่วพู อันนี้ถั่วพูต้นนี้ค่ะนี่ นี่ถั่วพูต้นนี้เนาะ นี่เครือขึ้นไปแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้กำลังออกลูกนี่ อันนี้ต้นใหม่ ชุดใหม่กำลังออกลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หลานในเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาคุยกันในเด้อจ้า ฮ้อนหนาว ปลูกผักอะไรยังไงเข้ามาพูดมาคุยกันเนาะค่ะเนาะ